วันนี้เราจะมาทำหมูต้มเค็มนะคะ ใส่ไข่ลงไปเหมือนไข่พะโล้นะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ใส่เครื่องพะโล้นะคะตอนนี้เราจะมาต้มไข่ก่อนค่ะ ก็ล้างไข่ให้สะอาดนะคะแล้วก็ใส่หม้อไว้นะ ใส่น้ำให้ท่วมไปสักประมาณนิ้วหนึ่ง นะคะนิ้วหนึ่งหรือ2 นิ้วเต็มที่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดไฟ ไฟกลางๆนะคะไม่ต้องแรงมาก พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ แล้วก็อีก10 นาที เราก็จะปิดไฟ ค่ะสำหรับส่วนผสมของหมูต้มเค็มแล้วนะคะก็จะมีหมูสันนอกกิโลหนึ่งนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ400 กรัม ดอกเกลือ ช้อนหนึ่ง รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ โดยใช้รากผักชีสัก 5-6 รากนะคะแล้วก็กระเทียม1หัวพริกไทย1ช้อนโต๊ะนะคะตำละเอียดนะคะ แล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาว นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำหวาน เราใส่น้ำมันเพื่อที่จะผัดรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะลงไปประมาณ2ช้อน นะคะ แล้วก็ เอารากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เรา เตรียมไว้แล้วเนี่ย ใส่ลงไป ไม่ต้องถึงกับเหลืองนะคะ เอาว่าพอหอมสักพักหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ5 ช้อนโต๊ะ จนน้ำตาลละลายหมดแล้วก็หอมนะคะ ให้ข้นขึ้นหน่อยนึง ข้นอย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เอาหมูลงไปผัด ให้น้ำตาลกับซีอิ๊วใสแล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราผัดไว้แล้วเนี่ยเคลือบ หมูสักพักหนึ่ง ให้หมูด้านนอกเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เริ่มสุกน้อยๆ เฉพาะรอบนอกนะคะเฉพาะรอบนอกเรายังไม่ได้ ถึงขนาดเคี่ยว คือให้น้ำตาลนี่จับ เราจะเห็นว่าหมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ น้ำตาลก็จะมาเคลือบ หมูทั่วๆไปละ ประมาณนี้นะคะ ดับไฟก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็ เทหมูที่อยู่ในกระทะนี่ลงหม้อค่ะ ถ้ามีน้ำตาลที่เคลือบอยู่ในก้นกระทะนะคะ เราสามารถ เอาน้ำล้างน้ำตาลแล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่ติดอยู่ก้นกระทะเนี่ยนะคะเทใส่หม้อได้ค่ะ ส่วนผสมอีก2อย่างที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะ คือดอกเกลือ1ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำ นะคะ 1 2 3 4 5ซีอิ๊วดำนี่เป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวด้วยไฟกลาง ตอนแรกเราเปิดไฟกลางก่อนนะคะ พอเดือดสักพักหนึ่ง เราก็จะเคี่ยวไปด้วยไฟอ่อนๆ จนกว่าหมูจะเปื่อยตามที่เราต้องการ เราค่อยมาชิมรสอีกทีหนึ่ง เพราะว่าน้ำก็จะแห้งลง มาชิมรสอีกทีหนึ่งว่าเป็นที่พอใจได้ยัง แต่ถ้าเผื่อว่าชอบหวานมากกว่านี้ หรือชอบเค็มมากกว่านี้ ตามสูตรที่ให้ไปก็สามารถเติมได้นะคะ หลังจากที่ต้มหมูมาชั่วโมงกับ15นาทีนะคะ ก็เปื่อยพอ สมควรแล้ว เอาไข่ที่ต้มไปแล้วมาปอกใส่ลงไปในหมูต้มเค็มอันนี้นะคะ แล้วก็กดให้มันจมน้ำนิดนึงเพื่อผิวมันจะ สีจะได้สวย